โอเคนะครับหลังจากที่เราทำการแดมรถคันนี้ทั้งคันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปเมื่อวานนี้นะครับวันนี้นะครับหน้าจอ Android 10 นิ้วของ MICHIGA นะครับ RAM 2 ROM 32 ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เราจะไป วิ่งดูแผนที่นะครับแล้วก็ดูทีวีดิจิตอลดู YouTube นะครับว่าเสียงจะออกมาดีขนาดไหนหลังจากที่เราได้ติดลำโพงโมเดลนะครับคู่หน้านะครับเป็นโมเดล Tempo 602
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนประดิษฐ์มนูธรรม
2Way 602 นะครับเห็นไหมครับเขาก็ยังบอกเราอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เราแดมไปแล้วรถนี่เสียงเงียบขึ้นเลยนะครับ แผนที่ก็นำทางเรานะครับ
600 เมตรใช้2ช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาและอยู่บนถนนประดิษฐ์มนูธรรม
ตอนนี้เมื่อเขานำทางเราไปเซ็นทรัลอีสต์วิวนะครับแต่ผมจะไม่ไปนะครับผมจะไปอีกทางหนึ่งดูที่ว่าแผนที่เขาจะบอกให้เราทำยังไงนะครับ ผมจะกลับรถไปทาง บางเขนนะครับ ไม่ได้เปิดนี่ AC
2ช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาและอยู่บนถนนประดิษฐ์มนูธรรม
ขอให้ผมขึ้นสะพานนะครับแต่ผมไม่ขึ้น
ต่อไปบนถนนประดิษฐ์มนูธรรมอีก3 กิโลเมตร
ไม่เลยนะ นี่ยังเย็นเจี๊ยบเลย นะผมจะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข351แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยประเสริฐมนูกิจ33
นะฮะ เมื่อเราปิดช่องทางเขาก็จะบอกให้เราไปตามทางของเขานะครับตอนนี้เมื่อแผนที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
ทีวีดิจิตอลนะ
ขับต่อไปบนถนนประดิษฐ์มนูธรรมอีก1 กิโลเมตร
ตอนนี้เราจะไป หน้าทีวีดิจิตอลนะครับแผนที่ก็ยังนำทางเราอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาเนชั่น อะไรก็ได้ครับ มี
ทำงานของอัยการซึ่งวันนี้ทำงานเข้าสู่วันที่
นี่นะครับ
3 แล้วนะครับ คุณนภาครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าคณะทำงานอัยการนั้นเริ่มทำงานกันก่อน สัปดาห์หน้าก็น่าจะมีความ
แผนที่ก็ยังนำทางเห็นไหมฮะ
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนประดิษฐ์มนูธรรม
ส่วนคณะกรรมการที่
แผนที่ก็ยังนำทางเราอยู่เหมือนเดิมนะครับนะฮะ
มานะคะล่าสุดทางประธานคณะกรรมการก็บอกว่าจะเร่งตรวจสอบพิจารณาให้เร็วที่สุดค่ะ
เราก็สามารถดูทีวีดิจิตอล
จะไปดูว่ามีความบกพร่องตรงส่วนไหนแต่ว่าล่าสุดเห็นบอกว่าจะมีผู้ที่ไปยื่นร้องต่อปปชให้
ดูอะไรไปได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วลองไป YouTube ครับ นะฮะ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนประดิษฐ์มนูธรรม ต่อไปบนถนนประดิษฐ์มนูธรรมอีก 800 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุคนธสวัสดิ์แล้วเลี้ยวซ้ายหลังจากนิเวราคอนโด
นี่นะครับ YouTube ก็ดูได้
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
นะฮะแผนที่ก็ยังนำทางด้วยเสียงเหมือนเดิมนะครับ ภาพคมชัดมากๆนะครับและตัวนี้สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ 4G นะครับนะฮะโดยที่ไม่ต้องแชร์ Wi-Fi นะไปหาซิมการ์ดเป็นรายเดือนนะครับมาใส่นะครับเล่นเน็ตอย่างเดียวนะครับนะฮะเมื่อรายเดือนหมดเราก็สามารถแชร์ hotspot เข้าไปได้อีกนะครับนะฮะ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับขอบคุณช่างโอมช่างเฟรมนะครับที่สร้างสรรค์ผลงานนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ ร้านถาวรออโต้ชอป อ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะครับกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับนะฮะกล้องบันทึกเหตุการณ์ตัวนี้ของมิชิก้านะครับลงหน้าจอนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับว่าภาพคมชัดขนาดไหนนะครับ ดูนะครับภาพคมชัดมากนะครับนะฮะบันทึกได้1นาทีนะครับนะฮะ1นาทีลงไปที่ซิมการ์ดเราสามารถเปิดดูได้นะครับเราสามารถที่จะ ดึงไฟล์กลับมาได้นะครับหรือดึงซิมออกมาใส่ในมือถือก็ได้นะครับนี่นะครับคือความล้ำสมัยของหน้าจอ Android MICHIGA RAM 2 ROM 32 นะครับ K9 นะครับความไวนะครับ8เต็ม10นะครับนะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ